ครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผม TC POK เช่นเดิมนะครับผม แปลกไหมลุคใหม่แปลกครับผม ทำไม วันนี้อยู่หน้าคอมครับผมหน้าคอมพิวเตอร์นะครับผมวันนี้จะมา reaction ผมเพลง เป็นครั้งแรกนะที่จะมาทำรายการ reaction
Nope.
จะมาดูเพลงครับผมวันนี้จะมา reaction เพลงของพี่ฝ้ายเมฆะนะชื่อว่าเพลงขี้เหล้านะครับผมขี้เหล้า <laughs> เดี๋ยวฝ้ายเมฆะนี่ใครรู้จักบ้างไหม ผมเคยรู้จักนะเพลงที่ชื่อว่าอยากกินตีนไกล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  อยากตีนกินอะไรนะอยากกินตีน อยากกินตีนไก่นะครับผม ก็ ประมาณนี้โคตรเท่เพลงโคตรตีนที่หมาย
Nope.
มาในเวอร์ชันนี้ครับผมเพลงใหม่ก็ได้ฟังเพลงมันผ่านนะเข้าท่านะทุกคน เพลงมันผ่านที่ใน TikTok นะมันมีคนแบบไปลง TikTok น่าจะเป็นเจ้าของนั่นแหละผมก็ติดตาม TikTok เขาอยู่นะ พี่ฝ้ายเมฆะเนาะก็ เดี๋ยวเรามาชม reaction กันพร้อมกันนะผม เพลงชื่อว่าขี้เหล้านะ เพลงมีชื่อว่าขี้เหล้าเนาะไปะ ลองดูกัน ค่าย Thunder Record นะครับน่าจะเป็นค่ายใหม่เนาะค่ายไม่นาน โอ้นี่พระเอก โคตรเล่าอย่างเป็นสีใสๆ <laughs> เฮ้ย โคตรเท่เลยดิ เฮ้ยดนตรีเท่ครับผมทุกคน เหมือนดนตรียุคใหม่อ่ะ
อายเป็นแค่คนขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บ่คือมีเพียงแค่ใจเนาเนามันควรนั่งเหงาอยู่ซื่อๆ
ฝ้ายไหมคะ หนวดเขาแม่งเฟื้อยอ่ะ
ปล่อยให้เขาได้เจ้าไปเสียใจสำใดบ่ตามตือมันควรหูโตมันควรจื้อมาเป็นตะคือกะเฮ็ดใจอนาคตอยู่มองใดแนมไปหอดบ่เห็นทางเก่งยินขาดเข้ามอใส่ห่างหาห่างแต่หนูรอไตกบมือนี้ก็พ่อเข้าใจคันเจ้าบ่เลือกสิฝืนคบความหักที่เราก็ต้องจบด้วยการลบเจ้าด้วยดีกร
โคตรเฟี้ยว พระเอก ผูกแขนแล้ว โหเมาจัด เนี่ยเหล้าอะไรเป็นอย่างเงี้ย ผมไม่เคยกินนะเหล้าสไตล์เนี้ย
ี เป็นแค่คนบ้านนอกของนาแต่ฝุ่นอยู่นำบ้านสิให้ไปเทียบกับเขาไอ้คงเป็นได้แค่ใจ
ทุกคน เห็นไหมผมไหม ใส่มอง <laughs> ดักปลา ปักเบ็ด <laughs> แล้วมาดูตรงนี้ <laughs> มาดูตรงนี้ ปลากระป๋องทำไมถึงได้ปลากระป๋องอะ นี่ปลาแห้งปลาแห้งทอดอย่างเงี้ย ปลาทูอย่างเงี้ย เขาท่าว่ะ
ทันทางหาลอกกินแต่เราขาวจนเป็นขี้ปากของไทยบ้านคือบ่มีเวียกมีงานเมาเกียจนคานให้เข้าสาใช้ชีวิตน้ำหมูน้ำหมาน้ำนงน้ำกาน้ำเป็ดไก่ขับรถอีซิงลงหน้าให้ไทยคุดหุดหน้าตามวิธีคำลงจะตั้งวงหาหมูแก้เมื่อยด้วยดีกรีกีตาร์เบาๆบรรเลงดนตรีมีเพียงแค่นี้ก็สุขใจ
ว้าแล้ว ผู้สาวไม่เด็ก รวยจัดรวยจัดดูทอง โคตรเท่เพลง เฮ้ย มือแคนมือแคน
หลา
สังเกตที่มือแคน
ยผู้ใดสิมาดอกเข้าใจ
ไปแล้วผู้สาว
เจ้าเสิร์นนำรถก็คันไง ไปนั่งจิบไวอยู่ห้องเอ
บัตรเชิญดิ ไปแล้วงานแต่ง <laughs>
โอ้ ยเจ้าคงบอกแค่สำคนเมา
โอ้ไฟไฟ <laughs>
ถึกแล้วที่เลือกไปมีเขา
พี่ไฟกู
ไอ้แค่ของเก่าที่บอกภาษา
สังเกตไหมครับทุกคนหน้าเหมือนพี่หม่ำเนาะ <laughs> พี่หม่ำเคยไอ้ฝ้าย พี่ฝ้ายที่เคยไปเล่นอยู่ชิงร้อยอ่ะผมเคยดูอยู่ แล้วก็เคยติดตามแกอยู่นะ พี่หม่ำเคยบอกว่าเคยเป็นลูก <laughs> จากเชียงรายหรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะไปดูกัน
ไอเป็นแค่คนขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บอกคือมีเพียงแค่ใจเนาเนามันควรนั่งเหงาอยู่ซื่อๆปล่อยให้เขาได้เจ้าไปเสียใจสำใดบ่ตามตือมันควรหูโตมันควรจื้อมาเป็นตะคือกะเฮ็ดใจ
ใส่ทองแล้วแต่งงานแล้ว เมาจัดดูดิ <laughs> แป้งแป้ง
อนาคตอยู่มองใดแนมไปหอดบ่เห็นทางเก่งยินขาดเข้ามอใส่ห่างหาห่างแต่หนูรอไต้กบมือนี้ก็พ่อเข้าใจคันเจ้าบ่เลือกสิฝืนคบความหักที่เราก็ต้องจบด้วยการรบเจ้าด้วยดีกรี
แบบผู้สาวแต่งงานแต่ก็ยังมาช่วยงานอยู่เนาะ ยอมใจจริง แน
ฉันก็เป็นแค่เพียงค่นขี้เหล้า เธอก็คงไม่เข้าใจเธอชอบเรียกฉันว่าไอ้ขี้เมา
<laughs> เฮ้ยโคตรเท่ดิทรงโคตรได้
ขอโทษทีนะหวานใจตัวฉันมันมีแต่คำว่าดีกี ขอโทษเธอนะคนดีต่อให้เวลาผ่านไปจะเป็นปีแต่ฉันยังรัก
โอ้ส่งเจ้าคือเท่เลยวะ
ไอเป็นแค่คน
เธอนะคนดี
นี่
ขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บอกคือมีเพียงแค่ใจเนาเนามันควรนั่งเหงาอยู่ซื่อๆ
ท่อนนี้โคตรหล่อดูดิ
ปล่อยให้เขา
ท่อนนี้โคตรดูดีทุกคน สุดสุดบอกเลย
ได้เจ้าไปเสียใจสำใดบ่ตามตือมันควรหูโตมันควรจื้อมาเป็นตะคือกะเฮ็ดใจอนาคตอยู่มองใดแนมไปหอดบ่เห็นทางเก่งยินขาดเข้ามอใส่ห่างหาห่างแต่หนูรอไต้กบมือนี้ก็พ่อเข้าใจคันเจ้าบ่เลือกสิฝืนคบความหักที่เราก็ต้องจบด้วยการรบเจ้าด้วยดีกรี
นี่ ท่าได้ท่าได้ เออ โอ้แสงโคตรดี ถ่ายมีดีมากทุกคน อ้าว สลักคาบแล้วทุกคน เทเหล้าทิ้งแล้ว
อ้ายมันคนขี้เหล้า
เหล้าหรือน้ำเปล่าวะ
แล้วไผเล่าเขาสิเอาเฮา แต่อย่างหน่อยก็ยังมีเจ้า
<laughs> ยี่ห้ออะไรเนี่ย วอดก้าเหรอ
บักเหล้าขาวขวดน้อยนี่ล่ะ
โบน่านะ น่าเป็นเหล้าหอมอ่ะ ข้าวหอมอ่ะเหล้าข้าวหอม แต่งตัวโคตรดีครับไปแล้วครับไปทำงานแล้วหาเงินละหาเงินแต่งเมียหาเมียใหม่ โคตรได้ครับเพลงนี้ สองหนุ่มโคตรเท่ออกเลย ยอมใจเก้ง ฝากติดตามครับผมค่าย Thunder Record นะครับเพลงของ พี่ฝ้ายเมฆะ กับทรงเจ้านะ ลองไปดูแก ลองดูแกน้องๆพวกเขาก็น่าจะแบบ กึ่มกันนะดูทรง <laughs> เพราะว่า ลูกพี่ฝ้ายนี่เขาเมาอยู่แล้วนะแบบ ผมไปติดตามช่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันจะมี ไปคู่กับน้องเดือนอะไรแรมแรมอะไรน่ะ <laughs> ลืม <laughs> ผม FC เขา FC ของพี่ฝ้ายนะ ชอบเขาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่เขาแบบ อยู่ชิงร้อยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็ฝากติดตามครับผมฝากติดตาม นี่ผมเบนไว้เลยมวนครับ FC ฝ้ายเด้อเห็นไหมผมเคยไปติดดิผมไปแบบ ฟังเขามาตอน3 อาทิตย์ที่แล้ว เซียน มวนครับมาดูคอมเมนต์กันนะทุกคน <laughs> ทรงเจ้าอย่างเก่งนะครับ เสียงร้องภาษาเพลง และดนตรีไพเราะมากผมก็ว่างั้นนะเสียงแบบดีดนตรีเป็นดนตรีรุ่นใหม่เนาะยุคใหม่แล้วก็เข้ากับ ภาษาอีสานนะที่เขาแบบเอามาแต่งโคตรเท่ผมชอบมากครับ เพลงนี้ ฝากไปติดตามด้วยครับเพลงขี้เหล้านะขี้เหล้า เหมาะกับช่วงสงกรานต์เลยทีเดียว ไปเปิดฟังกันนะของพี่ฝ้ายกับทรงเจ้านะ ใครๆชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ TC POK ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ จะให้ทำเพลงอะไรต่อนะจะให้ฟังเพลงอะไรต่อ reaction อะไรต่อ ก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆฝากกดไลค์ให้มันถึงสักประมาณ200ไลค์สักทีเด้อนะครับ เพื่อถึงเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TC POK นะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบายบายทุกคน ม่วนว่ะทุกคน ได้โคตรได้